สวัสดีครับคุณลูกค้า Suzuki APY ครับวันนี้เราจะพามาดูรถยนต์ Suzuki XL7 ครับอาการที่คนพูดถึงกันมากซะเหลือเกินนะครับสำหรับเจ้าคราบ น้ำมันหรือคราบจาระบีที่เพลาขับนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแก้ไขยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นำรถขึ้นไปครับ อันนี้ผมเกี่ยวขาห้อยแล้วก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ตรงตำแหน่งไม่หล่นแน่นอนนะครับ รถคันนี้เข้ามาเช็คระยะนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะทางศูนย์เราก็ไม่ลืมที่จะดูแลเรื่องเพลาขับให้นะครับว่า เอ๊ะมันจะมีคราบน้ำมันหรือคราบจาระบีหรือเปล่าและขั้นตอนในการแก้ไขเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดว่ารถคันนี้มีคราบน้ำมันหรือคราบจาระบีที่เพลาขับนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็ดทำความสะอาดนะครับล้างเพื่อให้คราบจาระบีหรือคราบน้ำมันนั้นหายไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าครั้งหน้าเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะต้องแห้งแน่นอนเพราะว่า ตรงจุดที่ออกมานั้นมันเป็นห้องแห้งนะครับด้านในไม่มีน้ำมันนะครับจะมีก็แต่จาระบีที่อยู่ในลูกปืนนะครับหรือจาระบีที่เขาหล่อลื่นในการประกอบเพลา มาดูกัน ตากล้องมานี่ฮะ ตากล้องจะเห็นได้ว่าคราบจาระบีหรือคราบน้ำมันนี่ออกมาจากจุดนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยจะเห็นได้ว่าเอานิ้วเกี่ยว ติดนิ้วเลยเห็นไหมครับ ในนี้ครับมันจะมี ลูกปืนอยู่นะครับแล้วก็มี ซีลมีจาระบีนะครับขั้นตอนในการประกอบนะครับเขาก็จะทาจาระบีเข้าไปหล่อลื่นนะครับเพื่อให้การอัดลูกปืนเข้าไปนั้นง่ายดายนะครับตัวเพลาขับด้านขวาของในส่วนของตัวกลางนะครับ จะมีคราบจาระบีออกมาเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับจุดนี้ให้แห้งเลยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเดี๋ยวลูกค้าจะเกิดความไม่สบายใจนะครับจุดนี้ไม่เป็นอันตรายนะครับไม่เป็นอันตรายนะครับพอทำความสะอาดแห้งแล้วมันก็จะแห้งเลยจะไม่มีจาระบีหรือน้ำมันไหลออกมาอีกนะครับไม่เหมือนกับ ตัวเพลาขับนะครับ เดี๋ยวผมหยิบเพลาขับมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะ นี่ก็เป็นเพลาขับนะครับหน้าขวานะฮะที่จะถูกเสียบเข้ามาจากด้านนี้นะครับเจ้าตัวที่มีคราบน้ำมันเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เป็นห้องแห้งๆสวมกันอย่างนี้นะครับเป็นห้องแห้งๆนะครับถ้าแห้งแล้วทำความสะอาดแห้งแล้วก็จะไม่มีอะไรไหลออกมาอีกนะครับไม่เหมือนกับ ยางหุ้มเพลาขับนะครับสมมุติว่าตรงนี้เปียก เช็ดทำความสะอาดแป๊บเดียวก็ออกมาอีกเนื่องจากในนั้นนี้มีจาระบีนะครับ โดยมียางหุ้มเพลานั้นปกปิดไว้นะครับไม่ให้น้ำเข้าไม่ให้จาระบีออกนะครับนี่ฮะ รถ XL7 ทุกคันที่เข้ามาใช้บริการที่เรานะครับเราจะทำความสะอาดในส่วนของเพลาขับให้นะครับเพื่อจะได้ไม่กังวลนะครับว่าจะมีอะไรรั่วซึมออกมาอีกหรือเปล่านะฮะ ศูนย์บริการซูซูกิของเรานะครับตั้งอยู่ที่สี่แยกอุรุพงษ์นะฮะเบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยครับ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้นะฮะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำความสะอาดกันหนูเอาเลยลูก ซิลเลย นี่ก็เป็น น้องโอ๊ตของเรานะครับ ทำความสะอาดเพลาขับนะครับเดี๋ยวจะ เช็ดทำความสะอาดคราบน้ำมันต่างๆนะครับให้มันออกไปให้หมดเลยนะครับ เผื่อหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะไอชิ้นส่วนนี้ หน้าตามันเป็นยังไงนะถ้าเราดูในระบบนะครับ มันก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ จะได้มั่นใจได้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นห้องแห้งจริงๆนะครับไม่มี น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่องที่จะไหลตามออกมาได้นะครับ ราคาทั้งเส้นนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทครับ นะฮะ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะมันไม่ได้เสียมันเป็นแค่คราบจระบีหล่อลื่นในการประกอบของเขาเฉยๆนะครับ นี่ฮะ สบายใจได้ครับ ว่าน้ำมันหรือคราบที่ท่านเห็นนะครับไม่ได้ไหลออกมาจากเกียร์ไม่ได้ไหลออกมาจากเครื่องยนต์นะครับมันเป็นคราบที่ในกระบวนการประกอบของเขานะครับ นะฮะ โอเคจัดไปลูก ช่างทำการฉีด น้ำยาทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าคราบน้ำมันต่างๆนั้นจะแห้งไปด้วยเลยนะฮะ ถ้ามันหนีบมือร้องดังๆนะรูปหล่อ นี่ครับ สบายใจได้ครับในการใช้รถนะครับว่ารถท่านจะไม่มีน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเบรกอะไรรั่วออกมาแน่นอนนะครับสิ่งที่เห็นคือคราบจระบีในขั้นตอนการประกอบเพลาเพื่อ หล่อลื่นเฉยๆนะครับมันเป็นห้องแห้ง นะฮะโอเคครับ เสร็จแล้วน้องโอ๊ตเคลียร์ ลงเลยครับ สำหรับชิ้นส่วนเพลาขับ ขวาตัวเส้นกลางนะครับก็อยู่ประมาณ 3,500 บาทนะครับ ส่วนตัวเพลาขับเองเลยนะฮะอยู่ที่ 12,999 บาทครับ ทั้งหมดนี้ท่านไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทเดียวนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเสียนะฮะแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับใช้ทำความสะอาดอย่างเดียวครับผม ใครที่ใช้รถ Suzuki XL7 Ertiga ถ้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการ Suzuki เดี๋ยวก่อนนะนี่เขาลบกันอยู่หรือเปล่าเสียงปืนหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการ Suzuki APY นะครับทุกคันจะได้รับการบริการแบบนี้ นะครับก็คือเช็ดทำความสะอาดตรวจสอบนะครับแต่สมมุติว่าถ้าคันไหนเข้ามาแล้ว มีคราบจระบีที่ตัวนี้นะเช่น มีจระบีไหลออกมาจากนี่ อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทดลองขับดูนะครับขับดูแถวๆเนี้ย ประมาณ 2-3 กิโลนะครับแล้วถ้ามีน้ำมันคราบหรือจระบีรั่วออกมาอีกเดี๋ยวเราจะจัดการ เคลมให้แล้วกันนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบายแต่นี้ไปจริงนะ